สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคน วันนี้นะคะนี่จะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ ไม่สงบใน สหรัฐอเมริกา ซึ่งนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์อันสืบเนื่องมาจาก ก็ตามข่าวเลยที่เพื่อนๆเห็นใน โลกของโซเชียลก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะคะ ที่จับกุม ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการล็อกตัวแล้วก็ กดทับที่หลอดลมทำให้หายใจไม่ออก แล้วก็ ในเวลาต่อมา เขาก็เสียชีวิต ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนขวัญสะเทือนใจ สำหรับผู้ที่ ทราบข่าวแล้วก็พบเจอ ใน YouTube หรือว่าในโลกของโซเชียล ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งทำให้ เกิดความไม่พอใจ ขึ้นระหว่างประชาชนกับ ตำรวจ แล้วก็เกิดมีการตั้งม็อบ แล้วก็มีการประท้วงกัน หลายรัฐใน สหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นิวยอร์ก ที่ เท็กซัส ที่ ลอสแองเจลิส แล้วก็ที่แคลิฟอร์เนีย ที่ซานฟรานซิสโกก็มีนะคะ ทีนี้ นี่ก็จะเป็นตัวแทนของคนไทยที่อยู่ที่นี่เพื่อ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆชาวไทยทุกคนที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามข่าวสาร แล้วก็ การประกาศเคอร์ฟิวอย่างใกล้ชิดของรัฐบาลและของสถานทูตไทย ให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นทาง ที่มีการก่อตั้งม็อบหรือที่มีการประท้วง เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหรอกค่ะ ในเมื่อมัน ลุกลาม แล้วก็บานปลายแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้าย มันก็ทำให้รู้สึกว่ามันรู้สึกแย่นะคะกับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นกับประเทศที่เราอยู่ แล้วก็มันมีผลกระทบไหม มันมีผลกระทบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ร้านค้าขายปกติก็ จะ มีเรื่องของ เชื้อไวรัส โควิดใช่ไหมคะ ที่ยังไม่ดีขึ้น ยังไม่เปิดประเทศ ก็ยังปิดประเทศอยู่ ทีนี้ก็เลวร้ายเข้ามาอีก เมื่อเกิดเหตุการณ์ อย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกซ้ำสองเข้ามาอีกนะคะ มันก็ลุกลามบานปลายเยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้ คือถนนหลายที่ก็จะแออัด ไปด้วยรถตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัย คือไปไหนมาไหนก็ ไม่สะดวกไม่สะดวกแล้วก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว ความสุขเริ่มหายไปแล้ว แต่ว่า บ้านที่นีอยู่นะคะโชคดีหน่อยเป็นบ้านที่แบบว่า อยู่ไกลออกมาจากตัวเมืองนอกเมืองนะคะ ก็เหมือนกับว่าอยู่ชนบท ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองก็เลย ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราไม่ได้อยู่ใน การชุมนุมหรือการประท้วงนั้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่า เราก็ต้องติดตามข่าวสารข้อมูลอยู่ตลอดเวลา เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง เผื่อมีอะไรที่เราจะต้องเตรียม รับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ใช่บ้านเมืองของเรา ทีนี้เราก็ต้องเคารพกฎหมายของเขา เขาประกาศให้ทำอะไร ให้อยู่ในเคหสถาน ไม่ให้ออกนอกบ้านเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็ฝากส่งกำลังใจถึง เพื่อนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆคนนะคะ ก็นี่ก็ขอส่งกำลังใจให้กับคนไทยแล้วก็ชาวโลกทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆร่วมโลกทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้เหตุการณ์นี้ ผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ในเร็ววันยิ่งขึ้น ขอให้ ความสุขกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอให้โลกกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ความสงบสุขเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อนๆไม่อยากให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้เลย อยากให้ทุกคนกลับมีชีวิต ใหม่ที่เหมือนเดิมอะค่ะ เรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่พอใจส่วนตัว เรื่องของสีผิว เรื่องของอะไรก็ตาม ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกค่ะ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่ พูดไม่ได้ พูดได้ไม่เยอะนะคะ ก็เคารพ ความรู้สึกความเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ลำบากใจอยู่ค่ะ ไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นเลย เสียใจไหมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่อยากจะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะว่า เราก็ไม่อยากจะพาดพิงถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่อยากจะพูดถึง ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เราก็ต้องให้เกียรติเขา ให้เกียรติทุกๆคน คราวนี้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ทางการบ้านการเมือง ผู้นำประเทศผู้นำของแต่ละรัฐแต่ละภาคส่วนนะคะ แต่ว่านีมาส่งกำลังใจให้ทุกๆคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ บุญบารมีของ พ่อหลวงร.9คุ้มครองคนไทยทุกๆคนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ